สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างเสร็จแล้วเข้าไปเล่นกันนะคะ จะเอาชื่อแบบนี้หรือจะเอาชื่อแบบนั้นก็ได้นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็นพื้นเรียบนะคะ ให้กดตรงที่ ด้านบนเลยนะคะ ด้านขวาสุดเลยค่ะ กดเข้าไป ถ้าเราอยากให้พื้นเรียบนะคะ ก็กด F J A T นะคะ เรียบค่ะ ด้านขวาสุดเหมือนเก่าค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วก็กดเล่นเลยค่ะ โอเค เราจะมาสอนสร้างบ้านกันนะคะ แล้วแต่คุณเลยนะคะว่าจะสร้างบ้านสไตล์ไหน ฉันงั้นขอสร้างบ้านเล็กๆนะกันนะคะ
ขอเชิญร่วมวาดภาพระบายสี หัวข้อมีดังนี้โปรดฟังฉัน สุดสาครพาม้าธนกรตลอนพลัน เที่ยวเมืองไทยไปด้วยกันพาสุขใจ
ช็อปสินค้าในเครือ ไอ ซี ซี วันนี้ L ที่ลาโรช ทองฟอง บี เอส ซี คอนซอย และอีกหลายแบรนด์ดังลุ้นเที่ยวฟรีที่ญี่ปุ่นทุกเดือนร่วม สอง ล้านบาท ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ส่งหน้า
อย่าไปว่าแกเลยค่ะ ฉันซุ่มซ่ามเอง ไม่เกี่ยวกับน้องแพทนะคะ
คุณไม่ต้องออกรับแทนเลยนะ ยังไงวันนี้ผมต้องคุยรู้เรื่อง เมื่อวานก็ทีนึงแล้ว วันนี้ยังทำอีกทำแบบนี้มาเป็นเด็กไม่ดีรู้ไหมแคท
วาง
ไปว่าแกทำไมแกเป็นเด็ก อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยค่ะ เรารีบไปตามหาน้องแคทกันก่อนนะคะ
เราก็จะไปใส่ประตูลงไปนะคะ แล้วแต่นะคะว่าทำประตูแบบไหน แบบนี้แล้วกันนะคะ เราก็ใช้บล็อกนะคะ อะไรอะ เลื่อนหานะคะ อาจสะดุดก็ได้นะคะ มันอาจจะสะดุดนิดหนึ่งก็ได้นะคะ
ขอโทษนะคะ เห็นเด็กผู้หญิงฝรั่งใส่ชุดสีชมพูตัวแค่นี้ค่ะ อายุประมาณห้าหกขวบแบบผ่านมาบ้างไหมคะ
ไม่เห็นนะครับ
ขอบคุณนะคะ
แคท ครับคุณครับโทษครับ คุณเห็นเด็กผู้หญิงลูกครึ่งอายุสักสี่ห้าขวบใส่เสื้อสีชมพูผ่านมาทางนี้ไหมฮะ
ไม่เห็นนะคะ
ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เจอเลยอะค่ะ
คุณคะ คุณเห็นน้องเล็กๆคนนึงไหมคะฝรั่งหน่อยนะคะ ใส่เสื้อผ้าสีชมพูค่ะ ไม่เห็นนะคะ
ไหนขอลองดูแป๊บนึงนะคะ ไม่เอาดีกว่า ถ้างั้นขอทำแบบไม่มีหน้าต่างนะคะมันจะดี
แคท แคท ไอ้แคท แคท
แล้วแต่เลยนะคะว่าจะทำ ไม้นะคะไม่ต้องทำแบบเราก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะว่าจะเอาแบบไหนนะคะ แล้วแต่สไตล์คุณเลยค่ะ นี่แค่ทำให้คุณดูนะคะ แล้วแต่คุณเลยค่ะว่าจะทำยังไง สมบอ เปล่านะคะ
น้องแคท น้องแคทได้ยินพี่พัดไหมคะ
เดี๋ยวเราจะปิดด้วยอะไรก็ได้แล้วนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
แคท
แคทได้ยินไหมลูกแคท
ขอโทษนะคะญาติคนไข้รอข้างนอกก่อนนะคะ
เราจะใช้กี่บล็อกก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณเลย
ใครเป็น
บางทีคนก็อาจปล่อย เอ็น พี ซี ลงไปด้วยก็ได้นะคะ บางคนก็สร้างบ่อน้ำอะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำไฟต่อนะคะ ถ้าสร้างบ้านเสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตรวจเลือดดูก็รู้ ว่าแต่น้องมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ทราบครับ
แล้วแพ้ยาอะไรหรือเปล่าคะ
ถ้างั้นเราใช้กระจกปิดแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะงั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ถ้างั้นใช้กระจกแบนแล้วกันนะคะ
นี่คุณ คุณเป็นพ่อภาษาอะไรเนี่ย ไม่รู้อะไรสักอย่าง ใจเย็นก่อนนะคะ คุณคงเพราะอะไร
ถ้างั้นไม่เอาดีกว่า ถ้างั้นเอาบล็อกใหญ่ก็ได้นะคะ มันจะง่ายกว่า แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
คุณอย่าเพิ่งบอกใครนะที่อยากจะลูกของผมได้ไหมครับ ผมอยากให้ทุกคนรักแกเหมือนที่ผมรัก
แสงมาผิวก็สวยแสงไฟลองนี่สิ ซิตราเคอรี่ไวท์ยูวีให้ผิวคุณเนียนนุ่มดูกระจ่างใส ออร่าจับนะเธอ พิเศษโปรโมชั่นซิตราเพียง สี่สิบเก้า บาท ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ช็อกกี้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 เวเฟอร์ ด้วยเวเฟอร์ชิ้นยักษ์กับเนื้อครีมบัตเตอร์เน้นๆทำให้อร่อยกรอบถึงรสบัตเตอร์เต็มๆช็อกกี้เวเฟอร์อร่อยเกินคาดชิ้นใหญ่เต็มคำ
วางเสร็จแล้วเราก็ไปทำบ่อน้ำหรือ อะไรอะไฟกันนะคะ เราขอทำเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าไม่อยากทำมาก เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งห้องแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ ต่อไป หาบล็อกไม้มาวางไว้ตรงนี้นะคะ
มองโลกมุมใหม่ อิสระไร้ขีดจำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ V-Star Crossover
ถ้างั้นเอาบล็อกไม้แบบนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็
ชีวิตผมผมเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง เสริมอาหารซีออยโก รูคุณประโยชน์ในแบบแคปซูลรูปหัวใจ ผมเลือก ซีออยโก
บล็อกนี้นะคะที่ใช้ในการ
ศูนย์หก เจ็ดเก้าเก้าเก้า
อะไรอะ ติดไฟนะคะ แล้วก็ไฟแช็กมานะคะ โอเคค่ะ วางกันเลย
พรบที่สั่งได้แล้วค่ะ พรบมอเตอร์ไซค์ก็มีนะคะ
ซื้อพรบและต่อทะเบียนง่ายๆที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสพิเศษหนึ่งหมื่นคนแรกรับฟรีกระเป๋าออร่าวันนี้ถึง ยี่สิบห้า มกราคมหมดเขตประกอบ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
สะดวกสบายกับเคาน์เตอร์เซอร์วิส
คุณรู้ใช่ไหมว่าวันเกิดวันนี้ฉันอยากได้อะไร คงจะเป็นกล้องเซลฟี่ หูฟังเก๋ๆ มือถือใหม่ใช่ไหม
ช็อปง่ายได้ของไวต้องที่ ไอ ทู มาร์ท ดอท คอม
โดฟกับน้ำมันอะไรช่วยบำรุงผิวได้ดีกว่าเพราะแชมพูใส่
แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ จุดค่ะ แค่นี้นะคะ ก็ได้แล้วค่ะ
และช่วยบำรุงล้ำลึกเข้าถึงชั้นผิว อาบโดฟผิวต้องชุ่มชื่นยิ่งกว่าอาบน้ำหอม
ต่อไปเราทำอะไรดี ถ้างั้นขอทำเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่นะคะ
ที่วัตสันเท่านั้นเอาไปซินคาเฟอีนแชมพู